Hey,
นี่อแมนด้าตกลง
so you gonna come home with me or what?
คุณจะกลับมาอยู่ที่บ้านกับผมไหม สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม GTA ภาค 5 กันต่อนะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับและในภารกิจต่อไปไมเคิลที่อยู่บ้านเพียงลำพังไม่มีอะไรทำนอกจากกินแล้วก็นอนเป็นชายโสดตอน 40 ไม่ใช่น่าจะ 50 แล้วมั้งเนี่ยพอเขาตื่นขึ้นมาเขากลับได้พบลูกชายสุดที่รักของเขาก็คือจิมมี่จิมมี่ก็เลยเข้ามาปรับความเข้าใจกับพ่อสุดที่รักของเขาเฮ้พ่อถ้าอยากจะให้ผมคืนดีกับพ่อพ่อซื้อรถให้ผม1คันได้ไหมได้สิแต่รถคันเก่ายังผ่อนไม่หมดเลยนะ
Hey.
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างแม่เหรอแม่ก็สบายดีนะแต่มีหนุ่มมาจีบเยอะมากเลยพ่อดูไม่ออกเหรอแม่เขาเน่ะแค่งอนพ่อเขาก็แค่อยากจะลองใจพ่อแล้วก็พาพวกเราหนีไปนายพูดจริงงั้นเหรอแล้วเทซี่ล่ะเธอน่าจะเป็นดาราเหรอมั้งไม่รู้สิโอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปลองง้อเธอดูแกก็ไปช่วยด้วยนะในระหว่างที่กำลังขับรถไปง้ออแมนด้าไมเคิลก็บอกกับจิมมี่ว่าตอนนี้พ่อไม่มีศัตรูที่ไหนแล้วนอกจากลุงของแกก็คือเทเวอร์คนเดียวนี่แหละและเราก็
So, what's been happening? You know, I don't know.
ขับรถไปที่ร้านสตาร์บัคนะครับจะได้เจอกับเจ้าเฟเบียนกับอแมนด้าเมียสุดที่รักของเรานะครับแต่ดูเหมือนว่าเฟเบียนจะวอนเท้านะครับเฟเบียนบอกว่านี่ก็คือชายหนุ่มสองคนที่อ้วนลงพุงพวกเขาสองคนน่าจะไม่เคยออกกำลังกายน่าจะกินกินนอนนอนเท่านั้นและไม่เคยที่จะเข้าห้องน้ำมาก่อนเลยนี่ฉันจะเตือนนายเป็นครั้งสุดท้ายนะอแมนด้าก็บอกว่าจัดมันเลยที่รักอแมนด้าคือผมอยากจะแบบ
Come on, let's say hi.
ผมอยากจะบอกคือพ่ออยากจะบอกว่าพ่อน่ะอยากจะคืนดีกับแม่และพ่อก็ต้องการแม่เพียงคนเดียว
I guess we could try.
งั้นลองดู ก็ได้อีกครั้ง
All I'm asking for is a shot.
หนึ่งนะได้สิงั้นเราไปคุยกันที่บ้านของคุณหมอนะจะได้ยุติธรรมโอเคได้ถ้า
Neutral ground. Dr. Fried.
งั้นเดี๋ยวเราไปกันทั้งบ้าน
All of us.
เลยเดี๋ยว
I'll pick up Tracy and bring her there.
ฉันกับจิมมี่จะไปรับเทซี่ก่อนเดี๋ยวเรา
Meet you?
Fine.
ไปเจอกันที่บ้านของคุณหมอเลย
All right, you.
และเราก็ไปที่ร้านสักลายจะพบกับเทซี่กับเจ้ารัสโลนะครับรัสโลมันกำลังล่อลวงให้เทซี่ไปเป็นดาราอีกแล้วนะครับและไมเคิลก็ยอมไม่ได้ก็เลยเข้ามานำตัวลูกสาวออกไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าเทซี่จะยังเชื่อเจ้ารัสโลอยู่นะครับบอกว่าเดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับมาแล้วกันนะรัสโลจัง และหลังจากนั้นทุกคนก็มาพร้อมหน้ากันที่บ้านของคุณหมอไอเซียนะครับ
Michael, I'm so glad.
พอมาถึงแล้วก็จะมีแค่ไมเคิลกับอแมนด้าเท่านั้นที่พูดกันอยู่2คนนะ
Isn't this great?
ครับผมสรุปมาให้แล้วกันนะครับฝั่งอแมนด้าก็ให้เหตุผลว่าไมเคิลน่ะยังไม่เลิกยอมเป็นโจรและทำให้ชีวิตครอบครัวของพวกเราเข้าไปเสี่ยงส่วนเหตุผลของไมเคิลก็คือเพื่อหาเงินมาให้ครอบครัวใช้นี่แหละ
I am.
แต่อยู่ๆคุณหมอก็ตัดจบไปเฉยเลยนะครับไม่ได้อธิบายหรือว่าไม่ได้ให้ความคิดเห็นอะไรทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก่อนไปคุณ หมอก็บอกว่าถ้าคุณมาเป็นครอบครัวแบบนี้นะมันจะเป็นคอร์สใหญ่นะคุณไมเคิลราคาก็น่าจะสูงขึ้นนิดนึงนะรบกวนโอนให้หมอ2เท่าด้วยไม
I hope this goes without saying, but family work isn't really more expensive. Double? Squared. Of course.
เคิลก็ตอบโอเคได้ซะงั้นเชียวนะครับนี่อแมนด้า
Take care now. So you gonna come home with me or what?
ตกลงคุณจะกลับมาอยู่ที่บ้านกับผมไหม ฉันจะลองดูอีกครั้งก็ได้ งั้นเรากลับบ้านกัน เด็กๆขึ้นรถ และหลังจากนั้นเราก็พาทุกคนกลับไปที่บ้านของเรานะครับ และทุกคนก็จะอยู่ที่บ้านเลยนะครับ และไมเคิลก็บอกว่าถ้าจบเรื่องทุกอย่าง ฉันจะไปทำงานเป็นผู้กำกับกับคุณโซโลมอนริชาร์ด สำหรับภารกิจต่อไปครับลุงโซโลมอนริชาร์ดครับที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับโดนอัดจากเจ้าล็อกโก้เปโลซี่เจ้าของผับลังหนูที่เราเพิ่งไปอัดมาในภารกิจก่อน ก็มีปัญหากันเรื่องที่ไปแย่งดารากันนั่นแหละนะครับและลุงโซโลมอนริชาร์ดบอกว่าฉันไม่เป็นไรหรอกนะไปจัดการพวกมันให้หน่อยสิทนายจะช่วยฉันได้นะโอเคได้ และในภารกิจนี้ก็ง่ายแสนง่ายนะครับแค่เราขับรถตามพวกมันไปแล้วก็จัดการพวกมัน2คนและภารกิจนี้ก็จะผ่านเลยนะครับและลุงโซโลมอนริชาร์ดก็จะโทรมาบอกว่านายคงเหนื่อยสินะที่ตามพวกมันไปแต่ฉันอยากจะให้นายกลับมาที่สำนักงานของฉันฉันมีอะไรจะให้ดู
Yeah, of course. I'll be right over.
และหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่โรงถ่ายหนังของลุงโซโลมอนริชาร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาเลยเชิญเลย ขอบคุณขอบคุณนายจริงๆฉันขอบใจนายมากเฮ้ยไปไปมา
Turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh?
มาธุรกิจ ทำหนังนี่ก็ เข้ากับผมเหมือนกันนะ ครับเนี่ยเพื่อนเอ้ย
My friend, with zero artistic training and nothing interesting to say, I would say you're overqualified.
นักเลงผู้ มีจิตใจอ่อน ไหวแถม ยังไร้ซึ่งอารมณ์ศิลปินอย่างนายเหมาะกับวงการมายานี่ยิ่งนักแต่ก็
Anyway, shut up and take a look at
ช่างเถอะ นายเงียบแล้วก็ดูนี่โปรดิวเซอร์ร่วมไมเคิลดีซันตา
that. Oh.
นั่นนายดูนั่นสิโอ้พระเจ้าช่วยไม่นะโอ้โห
Oh. Fucking A.
สุดยอดไป เลย
Feels good. Something with my life.
รู้สึก ดีใช่ไหมล่ะ ใช่มันรู้สึกดีมากรู้สึกเหมือนผมได้
Actually done something.
ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกับเขาสักที
A movie. Welcome to show business.
ยินดีต้อนรับเข้า สู่วงการ
Nothing but make-believe will ever feel quite real again.
มายานะเจ้าหนูวงการที่หากินกับการปั้นน้ำเป็นตัวให้ชาวบ้าน เพ้อฝันไปวันๆ
All right, Michael, come on.
นี่แหละวงการของพวก
Let me show you some rushes.
เรามานี่สิไมเคิลไปดูหนัง
I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
ตัวอย่างกันนายต้องชอบมันแน่ๆหรือถ้านายมีข้อเสนอแนะอะไรก็บอกฉันได้เลยนะยินดี
Hey, baby, I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life.
มากๆเลยและไมเคิลก็โทรบอกอแมนด้าว่าตัว เองได้เป็นโปรดิวเซอร์หนังแล้วนะครับรู้สึกว่าไมเคิลจะตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะว่าได้ทำตามความฝันของตัวเองได้แล้วนะครับ
I'm making a movie. A real one. Call me.
มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับเราก็มาหาเลสเตอร์นะ
Enjoying a little labor dispute.
ครับเลสเตอร์ก็บอ
See, we're about to do something really,
กว่าโรงงานเย็บผ้าแห่งนี้ได้ปิดกิจการแล้ว
really bad.
เพราะเรากำลังจะออกปล้นครั้งใหญ่
So I need to present myself as a proper textile magnate.
แต่เรื่องที่ใหญ่กว่ากิจการ ของฉันมันก็คือเจ้าพวกเดฟนอร์
So you stopped making anything?
ตันกับสตีฟเฮนเดฟนอร์ตัน
Nothing looks more suspicious.
ก็เดินเข้ามาพอดีนะครับตอนนี้
Thank God you guys are here. You alone?
พวกเราแย่แล้ว
Davey, where's your boyfriend, Steve?
พวก IAA มันตามสืบเรื่องของพวกเรา
He's on his way up.
ใกล้จะรู้แล้วว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ถ้านายช่วย
Yeah, they're up here. Sort this problem out for me, and I will get Mr.
ฉันรอบนี้ ฉันจะ จัดการเจ้าเทเวอร์ เองและไม่ให้
Leisureware off your back. And if we don't?
มันมายุ่งกับนาย ฉันสัญญาและถ้า
Then I will go to jail.
นายไม่ทำนายจะ
Bet you got him.
ติดคุกนะและเจ้าสตี
Has he briefed you?
ฟเฮนก็มาพอดีนะ
Oh, why, yes, he has.
ครับสตีฟเฮนก็
He told us that if we do it...
บอกว่าพวก IAA มันมี
And if you don't?
หลักฐานบางอย่างของพวก
We're all gonna fry,
เราฉันอยากจะรู้ว่าพวกมัน
because the agency's on us.
ได้อะไรไปบ้างและ
I've even got some fools in our own bureau that are questioning
วิธีจะได้หลักฐานพวกนี้นายต้องลอบเข้าไปในตึก FBI ถ้าทำสำเร็จ
my methods. <laughs> Think I'm a liar,
ฉันจะลบประวัติอาชญากรรม
a cheater, some kind of a killer.
ของนายให้หมดเกลี้ยงเลยฉันสัญญาลูกผู้ชายคำ
And I need you guys to find out what they
ไหนคำนั้นสรุปเลยก็คือสตีฟเฮน กับผองเพื่อนตอนนี้เริ่มซวยแล้วนะ
All right, so what? You want Lester here to hack into the system, wipe it all clean?
ครับเพราะว่าทั้ง IAA กับ FBI เริ่มรู้แล้วนะครับว่าพวกตำรวจพวก
Oh, no, that will not work. The only way to access it is through your building.
นี้กำลัง ทำอะไรบางอย่างที่ไม่ ดีกับองค์กรอยู่นั่นเองนะครับ
Fuck me. Michael.
สำหรับภารกิจนี้ ครับง่ายนิดเดียวนะครับแค่เรา
Good luck, gentlemen.
ไปรออยู่ที่ใต้ตึกตรงลานจอดรถของ
Take us to the bureau.
FBI
There she is.
นะครับแล้วก็ รอให้เจ้ารถพา โลงนี้ขับออกมา
You know the drill.
แล้วก็ขับตามไปเลยนะครับพอเราขับไปแล้วนะครับ
Couple of car lengths.
เจ้าพาโลงคนนี้นะครับ มันก็ทำงานอยู่ที่ตึก FBI นี่แหละ แต่ว่ามันเป็นแค่พนักงานชั่วคราวเท่านั้นนะครับ แผนก็คือเลสเตอร์จะให้ไมเคิลปลอมตัวเป็นภารโรงแล้วก็แอบเข้าไปใน ตึกนั่นเองนะครับส่วนวิธีการปลอมเป็นภารโรงก็ง่ายๆนะ
You got another one of those, Harvey?
ครับเข้าไปจ้างไอ้ภารโรงคน
Who are you? But you don't play ball?
นี้แหละนะครับ
I'll be forced to do something I really don't want to do.
ให้ มันหยุดงานแล้วไมเคิลจะไป ทำงานแทนแค่นั้นเลยนะครับ
Enjoy your beer.
จังหวะนี้ และเลสเตอร์ก็นัดให้แฟรงกินมา เจอด้วยนะ
Hey, what's the problem, dog?
ครับ เพราะว่าจะให้แฟรงกินเข้าไปขโมยพิมพ์เขียวของตึก
Steve fucking Haynes. Of course it's Steve fucking Haynes.
FBI เพื่อที่จะ ดูแผนผังใน
It's always Steve Haynes.
ตึกนั่นเองนะครับ และสั่งให้แฟรงกินไปจับตาดูเจ้าชิปปิดิสันคนนี้มันเป็นคนคุมงานอยู่ที่เมืองแบ็กล็อกซิตี้ให้ไปส่องเฉยๆเดี๋ยวเลสเตอร์จะติดต่อไปนะครับ มาต่อที่ภารกิจต่อไปกันเลยครับ แฟรงกินได้รับภารกิจจากเลสเตอร์นะครับ ให้ไปขโมยพิมพ์เขียวกับเจ้าทิปปิดิสันนะครับ ที่จริงแล้วก็ให้มาดูลาดเรานะครับ แต่ทว่าเลสเตอร์โทรมาบอกใหม่นะครับ ว่าเข้าไปบวกเลยไอ้น้องไปเอาพิมพ์เขียวมาให้กับลูกพี่เลย ภารกิจนี้แค่เดินตามหลังมันไปเรื่อยๆนะครับ มันไปไหนแล้วก็เดินตามไปนะครับ แต่อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ พอเจ้าทิปปิดิสันอยู่คนเดียวแล้วเราก็หวดเข้าให้เลยนะครับ แล้วก็ขโมยกระเป๋ามันมา แล้วเราก็รีบหนีออกไปจากตึกเลยนะครับ และทีนี้เราก็ขับรถเอากระเป๋าพิมพ์เขียวมาให้กับลูกพี่เลสเตอร์ ภารกิจนี้ก็จะผ่านแบบชิลๆเลยนะครับพอได้พิมพ์เขียวมาแล้วก็เริ่มวางแผนกันได้เลยนะครับเล
Crack.
สเตอร์บอกว่าฉันต้องการ
Hey, you got him?
ข้อมูลไดนิรภัยของตึก
Of course I do, homie. Here.
FBI
Thank you.
และในตึก FBI มีระบบป้องกันเหตุแผ่นดินไหวด้วย
So, all good?
และแผนของ
Sure, homie.
เราก็คือเราต้อง
So is this shit for real?
ระเบิดตึกมันเพื่อจะ
We just gonna rob the FIB and be allowed to walk by your boys like that?
ทำให้สัญญาณมันดัง และ เราก็ปลอมตัวเป็นพนักงาน ดับเพลิงและแอบ
Yeah, I don't fucking know.
เข้าไปขโมยไดนิรภัยนั่น
Probably not.
มา
All right, Lester, what do you got?
และก็จะมีแผนให้ เลือก 2 แบบนะครับ
I don't quite know yet.
แผนที่ 1 ก็คือไมเคิล
Give me a minute. I'm not a fucking computer.
จะต้องปลอมตัวเป็นภารโรงและแอบเข้าไปในตึกนั้น
Oh.
และทำทีเหมือนถูพื้นและแอบ วางระเบิดตามจุดไปเรื่อยๆ
Oh, maybe I am. <laughs>
ส่วนแผนที่ 2 นั่งเครื่องบินแล้วหย่อนตัว
Here's what I think.
ลงบนดาดฟ้าแล้วก็ไปที่
We have two options.
ห้องเซิร์ฟเวอร์
The new security software goes into containment mode in case of emergency, you know,
แล้วก็ แอบแฮ็กมันตรงๆเลย แต่แผนนี้อาจจะต้องบวก กันนิดหน่อยถ้าสมมติว่าเจ้าหน้าที่เห็นพวกเราและแนะนำให้เลือกไปที่ข้อ1นะครับ
earthquakes, mudslides.
เพราะว่าเราอุตส่าห์ไปขอชุดภารโรงมาแล้วนะครับ และเราก็เลือกมือปืน
This is a protected federal...
2 คนที่จะไปกับเราด้วยนะครับ และแฟรงกินก็ ขอตัวไปเตรียมตัวก่อน
You know,
ก่อนกลับเลสเตอร์ก็บอกว่าไอ้โคตรแบงค์ธนาคารยูเนียนเนี่ย
I'm still looking into that Union Depository gig.
ฉันว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะแต่เราต้องการเจ้านั่นนะเจ้านั่นก็คือเทเวอร์นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้า
Real interesting. But I don't know if we can do it without you know who. Well,
สมมติว่าไม่มีเทเวอร์
as long as he can't do it without us.
อาจจะปล้นธนาคารนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไมเคิลก็ได้แต่เก็บเอาไปคิด และก่อนที่เราจะทำภารกิจต่อไปได้นะครับ เราต้องมีรถดับเพลิงด้วยนะครับ ก็คือไปขโมยรถดับเพลิงมาเลยนะครับ แล้วก็มาจอดที่ใต้สะพานใกล้ๆกับโรงงานของเลสเตอร์นี่แหละนะครับ แล้วก็โทรบอกเลส เตอร์ว่าได้รถดับเพลิงมา
We got a fire truck
แล้วส่วนงานของแฟรงกินก่อนที่จะออกไปปล้นนะครับ
parked around the bend.
ต้องหารถเอาไว้หนีด้วยนะครับ เราต้องหาที่จอดรถเองนะครับสำหรับที่จอดรถนะครับ ก็จะอยู่ใต้สะพานนี่แหละนะครับ หรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับตึก FBI นั่นเองนะครับ ก็บอกใบ้ให้นะครับว่าอยู่ใกล้ๆกับ
Everything.
ร้านเต้น
I just need to show Michael something.
นี่แหละนะครับ หรือว่าใกล้ๆกับร้านของเจ้าซิมเมียนนะครับ กลางเมืองเลยแหละนะครับ และทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วเราก็มาหาเลสเตอร์ได้เลยนะครับดูเหมือนว่าเลสเตอร์เตรียมที่จะเผาที่นี่ทิ้ง
Under the circumstances,
อยู่นะครับก็คือ
thought to knock off a federal government building.
เผาเพื่อจะปกปิดหลักฐาน ทุกอย่างไม่ให้สาวมาถึง
Oh, meanwhile, my psychotic former BFF is trying to face
ตัวเลสเตอร์ได้นั่นเองนะ ครับและเลสเตอร์ก็ ทวนแผนให้
so we can ensure that we still have access to the server
ไมเคิลฟังนะครับก็คือไมเคิลจะต้องปลอมตัวเป็น
and that the structure maintains its integrity.
ภารโรงเข้าไปทำความสะอาดและแอบวาง ระเบิดที่ตึกนั้นและแอบหนีออกมาและ
Now, once you get out, trigger the bombs,
ใช้รีโมทระเบิดตึกนั้นซะพอออกมาได้จะมีพวกแฟ
meet up with Franklin and the crew, and we'll intercept the emergency call,
รงกินที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและแกก็เข้าร่วมกับพวกแฟรงกิน
and you all go in as firemen. Got it?
ปลอมตัวเป็นนักดับเพลิงและทุกคนก็เข้าไปที่ตึกทำทีเหมือนเข้าไปดับเพลิงและขโมย
Yeah, I got it. Sounds a little idiotic. Well, under the circumstances,
ไดรฟ์ข้อมูล
it was the best I could do.
นั้นออกมาซะและนี่ก็จะเป็นแผนทั้งหมดของ
And if you remember, you were the one who chose to do it like
เลสเตอร์นะ ครับ และเราก็ทำตามแผนของเลสเตอร์ได้เลยนะครับขั้นแรกเลยแล้วก็ปลอมตัวเข้าไปที่ตึก FBI
Yeah, because guys like me keep losing their jobs.
นะครับเอา บัตรให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับแล้วก็ไปถูพื้นนะครับพระเจ้าช่วยมหาโจรตกอับมาถูพื้นแล้วนะครับจังหวะนี้พอเราถูพื้นไปนะครับก็วางระเบิดไปนะครับแม่เนียนจริงๆนะครับพอเราทำ สำเร็จเราก็เดินออกมาชิวๆนะครับแล้วก็โทรบอกกับแฟรงกินด้วยเฮ้แฟรงกินตึก
They don't work so hard.
FBI ตอนนี้ใสกิ๊บเลยฝีมือ ของฉันเองแหละถ้า
Hey, charge is set.
นายเข้ามานี่ระวังลื่นด้วยนะและแฟรงกินก็จะขับรถมารับไมเคิลนะครับเพื่อที่จะปลอมตัวเป็นนักดับเพลิงนั่นเองนะครับแล้วก็โทรหาระเบิดเลยนะครับจังหวะนี้แล้วก็จะระเบิดเป็นโกโก้คันแบบนี้แหละนะครับโอ้โหอลังการงานสร้างเลยทีเดียวเชียวนะครับ
I'm out of the building.
พอตึกระเบิดแล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหน่วยนี้ก็มาเป็นหน่วยแรกเลยนะครับแปลกๆนะครับเนี่ย4คนนี้นะครับวิ่งเข้าไปด้านในแหละนะครับวิ่งเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนะครับและเราจะต้องขึ้นไปที่ชั้น 53 นะครับพอเราวิ่งเข้าไปด้านในนะครับมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับก็คือห้องนี้แหละนะครับที่มันมีไอ้ไดนิรภัยซ่อนอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็พังประตูมันนะครับจะใช้ระเบิดจะใช้ RPG อะไรก็ได้ที่สามารถระเบิดได้นะครับแล้วเราก็ขโมยไอ้ไดนิรภัยตัวดีตัวนี้มาเลยนะครับ พอเราได้มันมาแล้วก็รีบเผ่นป่าราบเลยนะครับแต่ว่าการเผ่นของเรานะครับจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ตึกใกล้จะถล่มแล้วนะครับแล้วก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเราออกมาช้านะครับเพื่อนของเราก็จะสูญเสียไป1คนนะครับแต่ว่าถ้าเราออกมาเร็วทั้ง4คนก็จะรอดตายทั้งหมดนั่นเองนะครับและพอเราออกมาได้แล้วเราก็รีบมาขึ้นรถดับเพลิงแล้วก็ขับรถหนีออกไปเลยนะครับและเราก็มาที่จุด drop รถและต้องทำลายรถดับเพลิงด้วยนะครับและเราก็ขับรถกลับมาที่บ้านของเลสเตอร์และภารกิจนี้ก็จะผ่านเลยนะครับพองานเสร็จทุกคนก็มาฉลองกัน ส่วนไมเคิลก็ขอตัวไปคุยกับเดฟนอร์ตันก่อน เพราะเดฟนอร์ตันเคยบอกว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายแล้ว และถ้าพวกไมเคิลทำสำเร็จพวกเดฟนอร์ตันก็จะไม่มายุ่งกับพวกไมเคิลนั่นเองนะครับ และไมเคิลก็จะได้มีเวลาไปคิดถึงเรื่องของเทเวอร์ว่าจะเคลียร์ใจกันยังไงกับพี่คนนั้นนะครับ พอขับรถออกมาไมเคิลก็โทรหาเดฟนอร์ตันเลยนะครับว่างานเสร็จแล้วงั้นทุกอย่างก็จบนะส่วนเดฟนอร์ตันดูเหมือนว่าจะไม่จบนะครับบอกว่าเดี๋ยวให้นายมาเจอฉันที่
We hit the bureau for you, Dave. I'm done.
call center ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายเกี่ยวกับเรื่องของแมรี่เวเทอร์แต่ไมเคิลก็ตอบไปนะว่าเรื่องของแมรี่เวเทอร์น่ะเป็นเรื่องของเจ้าเทเวอร์ไม่ใช่เหรอ แต่ใน ที่สุดไมเคิลก็ต้อง
But you and Trevor attacking Merryweather?
ยอมไปนะครับ เพราะว่าอยากจะให้เรื่องทั้งหมดจบลงเร็วๆนั่นเอง
Repeatedly?
นะครับและภารกิจในคลิปนี้ก็จะจบลงตรง
It doesn't help. That's Trevor's thing.
นี้นะครับ
Whoever's thing it is, it's unauthorized and it's dumb.
ก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลัง ใจให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้ว
They've been sniffing around my office.
กันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน
We really need to talk.
คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
Really?
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม